สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะ หวานก็มีข่าวข่าวอัปเดตมาจากฝั่งจีนนะคะ เราจะได้แบบว่า ทันทันกับวงการบันเทิงจีน เวลามีข่าวอะไรก็จะได้ไม่ต้องช็อกมากนะคะ รู้กันไปเรื่อยๆ <laughs> รู้อัปเดตไปเรื่อยๆค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ หวานก็คิดว่าเพื่อนๆที่เมืองไทยน่าจะรู้จักคุณเซี่ยน่านะคะ คุณเซี่ยน่าเป็นพิธีกรที่มีชื่อเสียงมากๆเลยแล้วก็ยอดผู้ติดตามของเธอบนเหวยปัวนะคะ มากกว่าดารายอดนิยมบางท่านเสียอีกค่ะ เพราะว่าเยอะจริงๆ แล้วเธอเคยติดอันดับที่หนึ่งด้วยนะคะ อันดับที่หนึ่งหมายความว่ามีผู้ที่มียอดติดตามบนเหวยปัวมากที่สุดนะคะ แต่ว่าหวานจำข้อมูลไม่ได้ว่าในปีไหนนะคะ เอาเป็นว่าคุณเชียน่าเธอแต่งงานแล้วเธอก็มีลูกที่น่ารักมากๆแล้วนะคะ แล้วเธอก็มีเพื่อนสนิทในวงการบันเทิงหลายๆคนเลย แล้วเดี๋ยวนี้เธอก็สวยขึ้นมากๆเลยค่ะปกติแล้วนะคะ คุณเซี่ยน่าเนี่ยจะทำรายการคือเป็นพิธีกรอยู่ประจำช่องของ แมงโก้ทีวี นะคะ ช่องมะม่วงนั่นแหละค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ พอเธอได้เรียกได้ว่าขึ้นสู่จุดสูงสุดของชีวิตแล้วล่ะ และในเรื่องราวของวงการบันเทิงที่เธอเป็นพิธีกรนะคะ แล้วจากนั้นเธอก็เหมือนกับว่าเออไปมีลูกอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ แต่งงานแล้วก็มีครอบครัวแล้วก็ลูกน่ารักมากๆเลยค่ะแล้วเพื่อนสนิทนะคะที่เป็นแบบพิธีกรคู่กันมานะคะ เรียกได้ว่าเป็นคู่หูกันเลยก็ได้ ก็ทุกคนก็เรียกว่าเหล่าซือนะคะ ก็คุณเหอจงนั่นเองค่ะ ก็คู่นี้พวกเราจะเห็นเขาบ่อยๆมากๆเลยนะคะ เป็นพิธีกรคู่กันในรายการแบบ Happy Camp อะไรแบบนี้ก็เป็นพวกเขาสองคนนั่นแหละค่ะ ทีนี้นะคะพอคนดังนะคะ พิธีกรคนดังแบบคุณเซี่ยน่าจะย้ายช่องย้ายการทำงานจากช่องมะม่วงไปมันก็เลยเป็นข่าวอยู่บนเว็บไซต์นะคะของวงการบันเทิงจีนในทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะคะ ก็ยังคงเป็นอาชีพเดิมนะคะ เพราะว่าเธอเป็นมืออาชีพในเรื่องของการเป็นพิธีกรค่ะ เพียงแค่ย้ายช่องไปที่ช่องตงฟางแล้วก็ช่องเจ๋อเจียงนะคะ ก็คือทำงานมากยิ่งขึ้นในช่องที่เป็นทีวีโทรทัศน์ของประเทศจีนนั่นแหละค่ะ คุณเซี่ยน่านะคะ เวลาที่เธอทำหน้าที่พิธีกรเนี่ย เธอก็จะสุดๆของเธอเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงหัวเราะอันดังๆของเธอ แล้วก็การแสดงที่มันก็จะ over action อยู่ตลอดนะคะ พวกเราจะได้ขำๆอยู่ตลอดเวลากับการแสดงของเธอค่ะ แล้วเธอนะคะ เข้าเข้ากันได้ดีกับคู่หูก็คืออาจารย์เหอได้ดีมากๆเลยค่ะ ดูแล้วก็มีความเพลินมากๆ แล้วเธอสวยนะคะ เวลาที่เธอแต่งตัวแบบตั้งใจแต่งตัวเนี่ยก็จะดูว่ามีความสง่างามมากๆเลย แต่ถ้าวันไหนแต่งตัวแบบทั่วไปกางเกงยีนอะไรแบบนี้นะคะ เธอดูเด็กมากๆเลยค่ะ โอ้โห เหมือนหน้านี่สตาร์ฟไว้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เธออายุมากยิ่งขึ้น คือเธอน่าจะเป็นรุ่นรุ่นเดียวกับ ดาราแบบรุ่นคุณหยางมี่นะคะแล้วก็คุณเจ้าลี่อิงอะไรแบบนี้แหละรุ่นรุ่นนั้นแหละนะคะแต่ว่าหน้านี่อ่อนมากๆเลยค่ะสำหรับคุณเซี่ยน่านะคะสำหรับข่าวข่าวนะคะของพิธีกรชื่อดังอย่างคุณเซี่ยน่าเนี่ยก็ไม่ได้มีแต่เรื่องดีๆค่ะก็มีเรื่องราวที่ที่ชาวเน็ตนะคะก็ชอบไปติเธอเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นข้อบกพร่องในเรื่องของเธอเนี่ยมีความเย่อหยิ่งนะคะคือเธอดูแล้วจะเป็นคนเชิดๆนิดนึง <laughs> แล้วก็ชอบแบบว่าดูถูกคนอื่นนะคะชอบปรามผู้อื่นแต่ว่ามันเป็นเหมือน character ของเธอในในการเป็นพิธีกรด้วยแหละในบางครั้งนะคะคือเธออ่ะบางทีเธอก็จะยกแบบยกตนมาบอกว่าเออเธอสวยกว่าอะไรแบบนี้ค่ะคือมันเป็นเหมือน character ในการทำงานของเธอนะคะแต่ว่าก็มันก็ไม่ไปเข้าตาของบางคนซึ่งก็ทำให้บางคนซึ่งเป็นชาวเน็ตก็ไปคอมเมนต์อะไรแบบนี้นะคะตามรายการที่เธอเป็นพิธีกรว่าโอ๊ยทำไมเซี่ยน่าทำไมถึงแสดงกิริยาแบบนี้นะไม่อายบ้างเหรอแบบเอาตัวเองมาบอกว่าตัวเองสวยกว่าดารายอดนิยมอะไรแบบนี้แล้วก็เรื่องของความเย่อหยิ่งนะคะซึ่งมันก็เป็นปกติแหละค่ะแล้วยิ่งคุณเซี่ยน่าเขาก็อยู่ในวงการบันเทิงนะคะอาชีพพิธีกรเขาได้เจอกับดารามากมายเนาะมันก็เลยอยู่ในกระแสไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะก็เอาเป็นว่านะคะก็ทุกคนนะคะหมายถึงชาวเน็ตในประเทศจีนเนี่ยก็คือเตือนก็คือฝากเตือนเธอว่าเธอควรจะควบคุมอารมณ์ของเธอนะคะในตอนที่ออกอากาศในตอนที่ทำงานอยู่อ่ะให้ดียิ่งขึ้นก็คืออย่าอย่าหยิ่งมากนักอะไรประมาณนี้ค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะพฤติกรรมเนี่ยก็คือบางทีเธอแสดงแบบ over action มากเกินไปหัวเราะดังมากเกินไปนะคะก็มีคนบอกว่าเออสำรวมลงหน่อยโอ้มันก็เป็นเรื่องราวนะคะก็มีอ่ะมีทุกวงการคนอยากเป็นครูเยอะค่ะ <laughs> ชอบเข้าไปนะคะไปบอกว่าคนนั้นคนนี้คนทำแบบนี้แบบนั้นมีค่ะที่เมืองไทยก็มีนะคะเพราะฉะนั้นที่เมืองจีนคนเขาเยอะกว่าเรามันก็ต้องมีอยู่แล้วค่ะก็เอาเป็นว่านะคะในข่าวก็มีการชื่นชมคุณ เซี่ยน่าว่ายังเป็นพิธีกรที่ไม่มีความล้าสมัยแล้วก็จริงๆแล้วเธอก็ไม่ใช่คนแข็งกระด้างแล้วเธอก็เป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็ยังเข้าได้ดีกับเรื่องราวของคอนเซปต์ของวาไรตี้หรือว่าเกมต่างๆที่มาในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะเพราะฉะนั้นเธอสามารถจะส่งความสุขนะคะผ่านหน้าจอไปให้กับแฟนๆแล้วก็ทุกคนที่ดูผ่านหน้าจอในรายการที่เธอเป็นพิธีกรได้ค่ะแล้วก็แน่นอนนะคะจากการที่เธอต้องแบบว่าไปดูแลครอบครัวเนาะไปดูแลลูกนะคะซึ่งเป็นลูกแฝดน่ารักเชียวนะคะก็ทำให้เธอนะคะโพสต์บนเวยป๋อน้อยลงค่ะคนก็ไปคอมเมนต์ว่าโอ้ยรู้สึกเหงาๆจังเลยอย่าลืมมามาโพสต์อะไรบ้างแต่พวกเรานะคะในฐานะที่เป็นแฟนๆของรายการวาไรตี้สนุกๆอะไรแบบนี้นะคะเห็นเธอมีความสุขในครอบครัวนะคะมีลูกน่ารักมีสามีดีๆค่ะก็ความสามัคคีในบ้านการที่ได้ดูแลเด็กๆนะคะก็เป็นสิ่งที่พวกเราก็มีความสุขกับเธอด้วยนะคะเอาเป็นว่าค่ะเดี๋ยวเธอนะคะจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งใน ในหน้าจอให้พวกเราได้ดูกันนะคะ ที่ช่องตงฟางแล้วก็ช่องเจ๋อเจียงค่ะ หวานขอลาไปก่อนนะคะสำหรับ episode นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ